สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปายในกินิสตาปายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเมาท์มอยในเรื่องของเมคอัพเนาะนานๆที่ปายจะมาเมาท์มอยในเรื่องของเมคอัพเพราะว่าจริงๆเนี่ยจะเป็นสายสกินแคร์มากกว่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่เมาท์มอยไม่ได้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะปายไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมา ถ้าใครรู้จักปายเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วปายจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ ก็จะเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยจัดนะคะ จะเป็นการแต่งหน้าแนวแบบเอ่อ everyday look นะให้มันดูแบบใสๆ ช่วงนี้ปายจะไม่ค่อยใช้พวกรองพื้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะปายรู้สึกว่าเออมันมันหนักหน้าเกินไป แล้วก็แบบรู้สึกไม่ค่อยสบายผิว เนื่องจากว่าตอนนี้แบบมันต้องออกงานบ่อย ไปเที่ยวบ่อย ถ่ายรูปบ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ทดแทนกับตัวรองพื้นนะคะ นั่นก็คือแป้งผสมรองพื้นค่ะ ซึ่งปายมองว่าแป้งผสมรองพื้นนะคะ สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลย ระหว่างวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมเขาได้อย่างง่ายๆ แป้งผสมรองพื้นวันนี้ที่ปายจะเอามาแนะนำนั่นก็คือตัวนี้เลย
แป้งผสมรองพื้นโซลา พิเศษตรงที่มีกันแดดมาให้สูงถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก อีกทั้งยังเพิ่มคอลลาเจนเพื่อให้ผิวกระชับชุ่มชื้น ปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอยก่อนวัย เขาจะมาเป็นตลับแบบนี้นะ มีกระจกแล้วก็มีช่องใส่พัฟด้านล่างค่ะ ตัวพัฟมีความยืดหยุ่นดี สีจะออกไปทางโทนเหลือง เมื่อเกลี่ยไปกับผิวแล้วให้ความสัมผัสที่เนียนละเอียดเกลี่ยง่ายช่วยเบลอรูขุมขน ลองเอามาเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทา จะเห็นว่าผิวดู bright ขึ้นหนึ่ง step ทดลองคุณสมบัติการกันน้ำกันเหงื่อ แป้งไม่ไหลย้อย ไม่หลุดออกและไม่เป็นคราบเลยค่ะ
อันนี้ก็คือจะเห็นว่าแบบ คือจริงๆไปก็จะมีพวกริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยนะคะ มันจะเป็นพวกแบบเออรอยสิวรอยดำอะไรพวกนี้ใช่ปะ ปกติไปก็จะแบบชอบที่จะใช้ตัวเอ่อสเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ช่วยแบบแป้งเนี่ยติดได้ดีขึ้น เพราะว่าเราเป็นคนที่พักผ่อนค่อนข้างน้อยค่ะ นอนไม่เพียงพอ เดี๋ยวจะปาดสีให้ดูก่อนเนาะ เนยเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าสีเนี่ยเนียนไปกับผิวเห็นไหม แทบจะแบบไม่โดดออกมาจากผิวเลย และนี่ก็คือจะเป็น finish look ของปายนะคะ ที่ปายชอบแต่งหน้าในแต่ละวันนะคะก็คือเป็น everyday look ใสๆเบาๆนะคะ สไตล์เกาหลีเกาหลี สิ่งที่ทำให้ปายประทับใจแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยๆนะ ก็เนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือว่าเขาให้สารกันแดดที่ค่อนข้างสูงเนาะ ให้มาตั้ง เอส พี เอฟ ห้าสิบเนี่ยคือเขาให้มาเยอะมากๆ เหมาะกับสภาพอากาศของแดดเมืองไทยมากๆ ทำให้ระหว่างวันนะคะ เราสามารถที่จะเติมแป้งตัวนี้ไปด้วยในตัวโดยที่ไม่ต้องทากันแดดเลย นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีคุณสมบัติกันน้ำกันเหงื่อได้ดี ทำให้มันไม่ไหลเป็นคราบระหว่างวัน ที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเขามีคอลลาเจนบำรุงผิวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่ปายเกลี่ยไปแล้วเนี่ยปายรู้สึกว่าเออเขาเนียนไปกับผิวได้ดีมากๆ แล้วก็เหมือนเขาช่วยเบลอรูขุมขน ปกปิดพวกรอยจุดด่างดำต่างๆได้ดีนะคะ รอยฝ้ากระเล็กๆของปายอะไรเงี้ย ปายรู้สึกว่าเออเขาปกปิดได้เนียนมากๆ ที่สำคัญก็คือว่าแป้งผสมรองพื้นโซลาตัวนี้นะคะ เขาช่วยให้หน้าปายดู bright ขึ้นมาเลย จากเดิมที่หน้าปายค่อนข้างหมอง สีเขาก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเน้นไปในทางโทนเอเชียนะคะ แล้วก็เหมาะกับสาวไทยผิวขาวเหลืองหรือว่าผิวสองสีอย่างปายก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผิวเนี่ยดู bright ขึ้นมาเลย แป้งผสมรองพื้นโซลาคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับทั้งคนที่แต่งหน้าเบาๆ สาย everyday look เกาหลีเกาใจ โซลาตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่จะเอาไปแต่งหน้าให้มันแบบว่าดูจัดจ้านออกงาน ไปงานกลางคืน ไปเที่ยวไปถ่ายรูปสายคาเฟ่สายแฟชั่น แบรนด์โซลาก็ตอบโจทย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็คือจะหาซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy ค่ะ Beautrium แล้วก็ช่องทางออนไลน์อื่นๆของแบรนด์นะคะ ซึ่งปายจะลงไว้ใน description ข้างล่างค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกินิสตาปายไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ